เอาครับ สวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
คุณจอยนี่ เจอครั้งแรกเนี่ย ผมนึกว่าทำตาไปนานแล้ว แต่ผมไม่คุ้นหน้า เขาบอกว่าเขาเพิ่งทำตาเมื่อกี้ครับ
เมื่อ
ไหน
ใช่
กี้เลย
เมื่อกี้
ค่ะ
เพิ่งลงมาเลย
คุณจอยมองกล้องหน่อย โอ้โห
ใช่ค่ะเพิ่งทำลงมาเลยค่ะ
อ่ะมาเอาเอาหน้าไปใกล้ๆกล้องนิดนึง นี่นะครับสำหรับเพื่อนมหาลัยที่บอกมาเนี่ย ตอนนั้นเราเรียนมหาลัยนี่ย้อนไปกี่ปี
โอ้ยเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ
โอ้
สิบปีที่แล้ว
อันนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ สามสิบกว่าแล้วค่ะ
สามสิบกว่า
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ยังหน้าเด็กอยู่เลยนะครับ อันนี้คือเพื่อนมหาลัยเขาแนะนำมานะครับ ว่าให้ทำไหนลองบอกคนดูหน่อยว่าเพื่อนเขาบอกยังไงบ้างครับ
เพื่อนเขาก็แนะนำว่าทำที่นี่ไม่เจ็บเลย แล้วก็ทำมาแล้วก็ตามันหวานขึ้นมันโอเคอะค่ะมันสวยขึ้น
หวานขึ้นเป็นสิบปีเลย
ใช่ค่ะ
สิบปีก็ยังไม่หลุด
ทุกวันนี้ก็ยังสวยอยู่ค่ะ
บอกคนดูเลยที่ยังกังวลอยู่
เอ่อทำที่นี่ไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วก็หมอมือเบามาก แล้วก็ทำออกมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ไม่เจ็บ
อ่า เห็นบอกว่าเป็นตาแก้ด้วยจากที่อื่น
อ่า
ใช่ค่ะ
แก้ยังไงบ้างเล่าเล่าให้ฟังหน่อย เราไปแก้แก้ยังไงบ้าง
แก้ยังไงหรอ ก็
ตอนแรกตาเป็นยังไง
ตอนแรกเหรอคะก็เอ่อทำมาแล้วตามันตกอะค่ะ
ตามตก
ตามันตามันตกแล้วก็
ชั้นตาเป็นยังไง
ชั้นตามันมันหย่อนลงมาค่ะ
อืม
อ๋อ
พอทำเสร็จก็ก็เป็นแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ได้เดี๋ยวรอรูปก่อนทำแป๊บนึงครับ ผมไปหารูปก่อนนะครับน้องโน้ตขอรูป
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยค่ะหมอมือเบามาก
เอ่อตอนแรกที่คุยกันบอกว่าก็คือไม่ได้ดูรีวิวอะไรเห็นเพื่อนอ่ะบอกว่าเห็นเพื่อนทำ
เห็นเพื่อนทำก็เลยมาทำค่ะ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นค่ะ
เชื่อเพื่อนเลยเพราะว่าเราอยู่กับคนที่ทำจริง
ใช่ค่ะเห็นเพื่อนทำออกมาแล้วก็สวยแล้วก็ชอบ
อื ม
ๆเออ
บอกกล้องหน่อยว่าเนี่ยหน้าสด
ก็เลย หน้าสดไม่ได้แต่งแม้แต่ลิปยังไม่ได้ทาเลยค่ะ
ทำไมไม่แต่ง ลืมพกลิปมา
ลืม
มีลิฟต์มีไหมลิฟต์ชั้นล่างมีไหม
เอาเอา เดี๋ยวจะให้แต่งหน้าก็เกรงใจคนไข้เพราะว่าคนไข้เนี่ย ไม่อยากแต่ง เคสนี้เขาบอกเขาไม่อยากแต่งใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทำไม
หน้าสดเลยสดมาก
หน้าสดจริงๆนะ
ค่ะ
โอ้หน้าสดนี่ยังสวย ถ้าเกิดแต่งนี่จะสวยขนาดไหนครับแม่เอาใครอยากดูลูกค้าแต่งหน้าพิมพ์หนึ่งมาหน่อย <laughs> เถื่อนเลย
ทาปากให้ดู
ทาปากให้ดู
อ่ะเดี๋ยวรอรูปก่อนทำก่อนนะครับ
อ่ารอรูปก่อนทำก่อนนะครับอ่ะแล้วไปทำที่เก่ามากี่ปีครับ
ค่ะ ก็ประมาณเอ่อห้าหกปีแล้วค่ะ
อืม
แล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคเนี่ยตอนไหน
รู้สึกว่าเอ่อตอนเมื่อปีสองปีเนี้ยค่ะเพราะว่าหนังตามันเริ่มตกตกลงมาก็เลยแบบมาทำที่นี่ค่ะ
อืม อ่าเดี๋ยวให้ดูรูปก่อนทำเลยอันนี้รูปก่อนทำเมื่อประมาณ
ถือหน่อยครับฝากถือหน่อยครับ
ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว นี่อันนี้ก็คือ
ก็คือน่ะ
ยื่นมาด้านหน้านิดนึง อ่านี่นะครับโทษนะครับ
เห็นไหม
อ๋ออันนี้คือทำมาแล้วเหรอครับเนี่ย
ทำมาแล้วค่ะแล้วก็
อ๋อ
เอ่อมันจะตกตกแล้วก็ตามันดูดุ
ต่อ ใช่ใช่ดูดุมาก
เวลาไม่ยิ้มคนชอบถามว่าไปทำอะไรมาทำไม
ดูดุอ่า
ดูดุ
ไปโกรธใครมา
อ่าพอปุ๊บนี่โอ้โหนี่คือหลังทำทันทีทันทีนี่คือตอนนี้ดูจากสีเสื้อนะครับนี่สีเสื้อ
โกรธใครมา
หน้าสดด้วย
หน้าสดด้วยนี่
หน้าสด
แล้วคือรู้คนไข้เนี่ยเคสเนี่ยจะไลฟ์ไม่นานนะเพราะว่าคนไข้มีธุระต่ออ่า
นี่ก่อนทำ นี่หลังทำ นี่ก่อนทำนี่เปรียบเทียบกันให้ดูกันชัดๆเลยอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเอาลงเดี๋ยวผมถือให้
ค่ะ
นะครับ
อ่าครับ
นี่
อ่าเดี๋ยวขยับขยับก็อ่าขยับมาได้นี่อ่าอ่าอ่านี่นี่นิดนึง
ขยบ ยังไงคะ
อ่ะ
อ่ามองกล้องไว้นะครับคนสวยครับอ่ามองกล้องไว้นะครับ
ค่ะ
นี่
โอ้โห
อารมณ์แบบลองไม่ยิ้มอ่ะลองไม่ยิ้มดูดู
เราไม่ยิ้มทำหน้าบึ้งทำหน้าบึ้งหน่อย
นี่ ดูตาหวานขึ้นเลย
โอ้โหตาหวานฉ่ำเลยนะครับเนี่ย
อืม
ฝั่งนี้จะบวมกว่าเพราะว่าฝั่งนี้จะตกเยอะ
อ่า
อ๋อ
ตกเยอะกว่าแล้ว
คุณหมอก็จะปรับให้อันนี้คือหลังทำทันทีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งลงมาเมื่อกี้เลยค่ะ
อืม
นี่ใครที่สนใจอยากจะทำตาสองชั้นของเราคือเป็นเทคนิคการกรีดสั้น
อ่า
เทคนิคเขาเรียกว่าเทคนิคของคุณหมอชลธิศเลยนะครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะแผลเล็ก
แผลกระจึ้งหนึ่ง
ที่
ใช่
อ่าหลับตาให้ดูหน่อยหลับตาให้ดูหน่อย
อ๋อ นี่ เล็กๆคือเราเราไม่ต้องแบบไปกรีดยาวให้ให้เป็นแบบ
อ่า
แผลยาววัยรุ่นแบบกรีดสั้นๆแค่นี้พอ
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับผม
อืม โอ้อ่าใครที่กำลังชมอยู่ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าเพราะว่า ไม่ได้มีคอมเมนต์อะไรเงียบมาก
อืม
เงียบมากก็ฝากคอมเมนต์
เออลองเช็คเสียงหน่อย
คอมเมนต์บอกมาหน่อยว่าคือเออได้ยินไหม
อ่า
หรือว่าสวยไหมเปลี่ยนไหม นะครับ
อ่าอ่าเราลุกก่อนทำใกล้ใกล้ๆทิศนิดนึง
ก่อนทำแล้วก็หลังทำค่ะ
อันนี้หลังทำ อันนี้ก่อนทำ เมื่อประมาณน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่
อ่า
บนล่างอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
อ๋ออันนั้นน่าจะเป็นดึงหน้าหรือเปล่าบนล่าง
อ่าดึงนะทำตาบนตาล่างหรือเปล่า
อ๋อหรือยังไงครับอธิบายหน่อยอ่าสวยมากอ๋อมีคนคอมเมนต์แล้วบอกว่าสวยมาก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับอันนี้หลังทำทันทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะไม่เจ็บเลยสามารถไปเดินต่อเดินเล่นกินข้าวได้เลยค่ะ
ไม่เจ็บ
แล้วตอนนั้นเพื่อนเขาแนะนำว่าไงบ้างครับ
เอ่อ ก็เห็นตาเพื่อนสวยก็เลยถามว่าไปทำที่ไหน
อ่ะ
ถามกันตรงๆนี้เลย
มา ใช่ค่ะ
เฮ้ยเธอทำที่ไหนคือมันจะเสียมารยาทเปล่า
เธอเธอทำที่ไหนมาก็เลยเพื่อน
<laughs>
อ๋อถามอย่างนี้เลยเหรอไม่ถามไม่ชมคนต้อง
ก็ตอบว่า ใช่ค่ะ
แล้ว
ชมจริงๆเทคนิคการการถามเนี่ยแบบมีมารยาทต้องชมเขาก่อน เฮ้ยเธอตาสวยจังใช่ไหม
<laughs> เอาแต่นี่เขาเป็นเพื่อนกันเพื่อนกันสนิทกัน
step นี้ปะ อ๋อเพื่อนกัน
ใช่สนิทกันค่ะก็เลยถามว่าแบบทำตาที่ไหนมาหรอทำไม
อ่า อ่า
อ่า
ตาดูหวานจังสวย
อ่าแล้วก็
อ๋อ
จังอะไรเงี้ยค่ะ
ถามไหมว่าแบบทำมากี่ปีแล้ว
ก็ถามอะค่ะเมื่อข้างเอ่อเมื่อวันก่อนเพื่อนเพิ่งทำมาห้าปีก็ยังดูสวยอยู่เลยค่ะ
อ่าแล้วก็มีสิบสิบปีเหรอ
มีมีค่ะ
สิบปีปุ๊บแล้วพอเพื่อนบอกสิบปีแล้วเราแบบเอ้ยเราห้าปีแบบเป็นงี้แล้ว
ใช่
ช็อกไหม
ช็อก
ช็อก
ก็เลยแบบอยากทำที่เดียวแล้วก็จบเลยไม่อยากจะทำอีกอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ๋อสวยทีเดียวจบ
ครับผม
ค่ะ
อืมอ่า
อ่าฝากอ่านคอมเมนต์หน่อยครับลูกค้าครับ
<laughs> ใช่เลย
ใช้เลย
อะไร
ราคาอันนี้ต้องมาถามต้อง
อ่ามาคุย
เพราะว่าเป็นตาบางคนตาตากงตาแก้นะ
ต้องต้องมาปรึกษาค่ะเข้ามาปรึกษาก่อนค่ะ
อืมครับอ่าสสวยค่ะถ้าตาเฉียวอีกนิดนึงน่าจะดีน่าจะอันนี้จะเป็นแบบสาวหวานหวานเนาะ
ใช่บอกหมอว่าอยากได้แบบตาหวานๆนะคะ
อ๋อ บอกบอกคุณหมอคุยกับคุณหมอ
อ๋อ
ใช่อยากได้ตาหวานๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอ่างี้ผมจะอธิบายราคาก่อนราคาเริ่มต้นที่สามหมื่นห้านะครับแต่ว่าถ้าเป็นตาแก้ห้าหมื่นห้าเริ่มต้นที่ห้าหมื่นห้านะครับแล้วก็กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงประมาณเก้าหมื่นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะยังไงให้ add ไลน์มาเนาะหรือ inbox มาถามวิธีว่าหน้าตาตัวเองแบบนี้ควรจะทำอะไรยังไงราคาเท่าไหร่นะครับผมอ่า
อืม อืม โอเค
คุณคุณจอยนี่ตอนนี้รบกวนสอบถามนี่พรุ่งนี้ต้องไปทำงานหรือเปล่า
โอเคค่ะ ยังค่ะ
ยัง
หยุดอยู่บ้านเหรอครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้เป็นโควิด
อ่า
อ๋อแต่ถ้าแบบปุ๊บเราต้องทำงานเงี้ย
อ๋อ
เราเรา
ก็สามารถไปได้เลยค่ะไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยค่ะใช้
สามารถไหม อืม
อืม
เวลาทำไม่นานเลยค่ะแป๊บเดียวเอง
อ๋อ
อืมอ๋อมีคนถาม
ใช้เวลาถึงห้านาทีไหม
ก็ถึงแต่ว่า ถึงนะคะห้านาที
สิบสิบนาทีสิบนาที
อ่ะแต่มันจะ
สิบนาทีสิบนาทีได้ค่ะประมาณนั้น
เรียกว่าหลักสิบ
ใช่ค่ะ
ประมาณสิบถึงยี่สิบนาที
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ก็แบบเตรียมตัวแล้วก็หลังทำก็จะมีประคบนิดนึงแล้วก็ลงมา
อ่า
ใช่
ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้รับยา
ใช่เลยค่ะ
อ่าฝากคนไข้อ่านคอมเมนต์หน่อยครับ
อืม ใครสนใจก็เข้ามาสอบถามได้นะคะ
อืม
หน้าเปลี่ยนเลยค่ะใช่เปลี่ยนเลยค่ะ
อ่า
อืม
แล้วคุณจอยเห็นหน้าตัวเองหรือเพื่อนคุณจอยเห็นหน้ายังครับเป็นไงบ้างครับ feedback
อ่าส่งส่งแบบส่งรูปอะไรเงี้ยยัง
เพื่อนบอก อันดับแรกเพื่อนก็ทักมาว่าอุ้ยตาไม่บวมเลยตาดูหวานขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมอันนี้คือเพื่อนที่ที่ทำที่นี่เหมือนกันหรือว่าเพื่อน เพื่อนคนอื่น
เพื่อนเพื่อนคนอื่นค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ส่งรูปให้ดู
อืม
อ๋อ
ราคาเท่าไหร่
อ่ะ อ่ะ
ราคาเริ่มต้นที่สามหมื่นห้าครับถ้าเกิดตาแก้ห้าหมื่นห้านะครับแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ประมาณเก้าหมื่นนะครับ
สามหมื่นห้า
อ่านี้ให้ดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับหลังทำทันทีและเห็นบอกว่าจะกลับเลย
นี่
ใช่ค่ะ
กลับบ้านเลยเพราะว่าเราไม่อยากรบกวนคนไข้นาน
ใช่ค่ะ
อ่า
วันนี้มามามีคนมามาขับรถมาส่งเนาะ
ใช่
อ่ามีมีเพื่อนมา
ใช่ค่ะ
อ่ามีเพื่อนมาด้วย
ด้วย
มีเพื่อนมา
เนาะ
นี่ก่อนทำ
ด้วย
นี่
หลังทำ
หลังทำโอ
โอ้โหสวยจริงๆจริงเลย
้
อ่าฝากบอกสุดท้ายแล้วจะไม่รบกวนเพราะว่าเราขอคนไข้แค่สิบนาทีในการรีวิวนะ
อ่า
วันที่ถึงสิบนาทีหรือยัง อุ้ยอีกอีกนาทีหนึ่ง
อ่า อ่า
การเดินทางยังไง
อ่า
การเดินทางเหรอคะ
ไม่รู้ให้เพื่อนขับมา
ที่นี่ที่ที่นี่ที่นี่ใกล้กับอะไร
ใกล้กับอะไร
ใกล้กับไอคอนสยามค่ะสามารถนั่งเอ่อ
อ่า
บี ทีรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
บี ที เอส มาได้เลยค่ะ
อืม
มาง่ายมากแล้วก็หาไม่ยากด้วยค่ะ
หาไม่ยากนะ
จากไอคอนสยามเดินมาแค่ประมาณสองนาทีสามนาทีก็ถึงแล้วค่ะ
คือเดินมา
เดินมาเพราะว่าตอนแรกมาลงที่ไอคอนสยามแล้วก็เดินมา
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ นี่
โอ้โห น่ารักเลย
ลูกค้ามาจริงนะ
น่ารักมากเลย
อ่าให้ดูก่อนทำอีกทีนะครับอันนี้นี่คือเป็นตาแก้
ก่อนทำ
ตาแก้ก็คือลูกค้าเคยทำตาจากที่อื่นมาแล้วประมาณห้าปีใช่ไหมครับประมาณห้าปีนี่ตาก็ตกแล้ว
ใช่ค่ะ
ชั้นตาแบบดูเป็นตาหลบในแล้ว อันนี้นี่คือหลังทำทันที
อ่า
เทคนิคการกรีดสั้นจากที่ธีรพรคลินิกนะครับ
อ่า
เป็นเทคนิคของคุณหมอชลธิศ
อ่า
อ่า
ใช่
แต่ว่าถ้าอยากทำกับเราไม่ได้แนะนำให้เลือกคุณหมอนะครับแนะนำว่าให้ส่งรูปมาประเมินก่อนว่าตัวเองเนี่ยควรจะทำอะไรควรจะทำหมอคนไหนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยจัดให้อ่า
อืม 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 อืมครับ
ผมสรุปให้คร่าวๆประมาณนี้อ่ะฝากอ่านคอมเมนต์หนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs>
อ่า สวยมากๆค่ะอยากทำแบบนี้บ้างจัง
เป็นเป็นอ่าเป็นคีลอยด์ง่ายทำได้ไหม
มาเลยค่ะ
เห็นตาเพื่อนเป็นคีลอยด์ไหม
ตาเพื่อนไม่เป็นนะคะไม่เป็นอะไรเลยแผลเป็นก็ยังไม่เป็นเลยค่ะ
รอยพับนี่สวยสวย
อ่า
อ่า
อ่า เป็นคีลอยด์คือ เอ่อมาปรึก
เขาถามว่าตาเฉียวนี่ราคาเท่าไหร่
ตาเฉียว
ตาเฉี่ยวแบบ Foxy Eye ป่ะที่เขานิยมกัน
ต้องต้องสส่งรูปมาดูแล้ว
น่าจะ
ผมแนะนำ
ก็มามาคุยมาคุยรายละเอียดว่าเฉียวนี่คือเฉียวแบบไหนหน้าตาแบบ เอ่อเดิมๆเนี่ยเป็นแบบไหน
อ่าผมแนะนำว่าจบไลฟ์เนี่ยไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวแอดมินเนี่ยทักไปแน่นอนนะครับอ่า
อ่า โอเคอ่า
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูก่อนทำอีกทีอ่าก่อน
ให้ดูรูปก่อนทำนะครับโหน่ารักมากครับผมว่าย้อนวัยนะทำตาแล้วตาหน้ารู้สึกว่าตัวเองหน้าหน้าเด็กลงปะ
หน้าเด็กลงขึ้นเยอะ
จริงๆก็หน้าเด็ก
หน้า
เลย
อยู่แล้วนะ
หน้าเด็กนะแล้วนี่คือหน้าสดนะ
เออ
เออไม่ได้ไม่ได้อะไรนะเพราะคนไข้เขารีบเราต้องเข้าใจในมุมมองของคนที่มาทำศัลยกรรม
อืม อืม
ทำเสร็จเขาก็อยากกลับบ้านไปนอนเขาอยากใช้ชีวิตไม่ต้องแต่งหน้านี่คือให้ดูสดๆอ่ะให้ดูถุง
อืม
นี่นะครับยาอยู่นี่นะครับ
ถุงยา
กำลังกลับแล้ว นี่นะครับ
แต่แต่เราเจอว่าโอ้ยสวยจังเลยก็เลย
สวยจังเลยก็เลยแวะมาทักทายหน่อยให้ดูคนสวยๆสวยๆเพราะว่ามีดึงหน้าเยอะมากเลย
อ่า ให้ดูเคสรีวิวตาบ้างเพราะว่า ใช่
ดึงหน้าที่นี่เยอะไหมเคยดูมั้ง
เยอะมาก
ที่นี่วันนี้ลูกค้าเยอะไหม
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมาก
ไม่เห็นกระตาก็ไม่เชื่อ
ใช่
โอ้โห อ่ะ รบกวนคนไข้แค่นี้พอเนาะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่านะนี่ลูกก่อนทำนะครับ
ค่ะ
นี่หลังทำหลังทำทันที อ่าหลับตาให้ดูแบบรอยแผลนะ นี่หลังทำทันที โอ้ยแผลนี่
เนียนกิฟ
เล็กมาก
เนียนกิฟ
อืม
อ่าขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากค่
อ่าสวัสดีครับ
ตามสัญญาครับสิบนาทีพอครับ
ะ
อ่า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย